สวัสดีค่ะ อาจารย์ Namfa นะคะ วันนี้ อาจารย์จะสอนเรื่องการใช้อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหลังอาจารย์นะคะ ก็คือเครื่อง Friability Tester นะคะ หรือว่าเครื่อง Friability นะคะ เครื่องนี้จะใช้สำหรับการทดสอบความกร่อนของยาเม็ดหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ แท็บเล็ต นักศึกษาน่าจะเคยเห็นแล้วนะคะ ก็คือหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนคงเคยกินนะคะ การวัดความกร่อนของแท็บเล็ตก็เพื่อเป็นการศึกษาว่ายาเม็ดที่เราผลิตขึ้นนะคะ ในระหว่างกระบวนการบรรจุ หรือว่ากระบวนการขนส่งหรือการแพ็คนะคะ ในระหว่างที่มันไหล ในอุปกรณ์หรือว่าการขนส่งแบบนี้ค่ะ เราจะต้องมั่นใจได้ว่ายาเม็ดจะต้องเกิดการกร่อนน้อยที่สุด หรือไม่เกิดการกร่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นการควบคุมคุณภาพชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้มั่นใจว่ายาเม็ดที่เราผลิตขึ้นน่ะจะเกิดการกร่อนน้อยที่สุดนะคะ ทีนี้นะคะ ในระหว่างกระบวนการควบคุมคุณภาพ ถ้าเกิดว่าพวกเราจะ วัดความกร่อนของยาเม็ดนะคะ เราจะใช้เครื่องนี้หรือว่าเครื่องนี้ก็ได้นะคะ วิธีการ ทำงานของมันก็จะเหมือนกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็เปิดเครื่อง เดี๋ยวอาจารย์จะสอนเครื่องนี้ก่อนนะคะ เปิดเครื่องปุ๊บ กดปุ่ม ดันเครื่องหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้มันก็จะขึ้นตัวเลขมาสองค่าก็คือเลขสี่กับเลขยี่สิบห้านะคะ เลขสี่ก็คือจำนวนนาที เลขยี่สิบห้าก็คือจำนวน อาร์ พี เอ็ม ก็คือจำนวนรอบในการหมุนนะคะ ทีนี้ส่วนประกอบของเครื่องนะคะ ส่วนประกอบของเครื่องมันก็จะมีชิ้นอันนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกใส เป็นลักษณะทรงกระบอกเตี้ยๆวงกลมแบบนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าดรัมนะคะ ดรัมที่ภาษาอังกฤษแปลว่ากลองนะคะ เพราะว่าหน้าตามันคล้ายๆกลองนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้จะเห็นว่า dimension ของมันขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหรือว่าความหนาของมันนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยแกนข้างในเนี่ย dimension ทุกอย่างจะถูกกำหนดโดย ยู เอส พี นะคะ ขนาดของเขาเนี่ย เสร็จแล้วตัว drum ตัวนี้นะคะ มันจะมีสองชิ้น ก็คือมีเหมือนเป็นฝาปิดอันนึง แล้วก็ข้างในนะคะ ที่เป็นรูปทรงกระบอกอันนึงนะคะ คราวนี้เวลานักศึกษาจะทดสอบการกร่อนของยาเม็ดนะคะ ก็คือ หลักการง่ายๆ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอายาเม็ดในจำนวนเม็ดที่กำหนดนะคะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็มาใส่ในดรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดรัมตัวนี้มาประกอบกับเครื่อง Friability Tester ตัวนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ และทีนี้เครื่องนี้มันก็จะหมุน ในอัตราเร็วรอบ ยี่สิบห้า อาร์ พี เอ็ม เป็นเวลาสี่นาทีนะคะก็คือจะหมุนทั้งหมดรวมแล้วหนึ่งร้อยรอบนะคะตามกำหนดตาม ยู เอส พี นะคะ ก็คือจะเป็นค่าเท่านี้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นพอเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยตัวเลขตรงนี้จะคงที่เราไม่ต้องไปปรับนะคะตัวเลขตรงนี้จะกำหนดมาแล้ว ทีนี้สมมุติว่าอาจารย์อยากจะทดสอบ อความกร่อนของยาเม็ดที่ผลิตขึ้นนะคะ ขั้นแรกนะ เราก็ทำความสะอาดดรัมก่อนนะคะ ปัดฝุ่นนะคะ คือดรัมเนี้ยมันจะต้องใสนะแล้วเราจะเห็นว่าดรัมเนี่ยมันจะเรียบเนียนนะคะจะไม่มีรอยขรุขระนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเอายาเม็ดไปใส่ปุ๊บแล้วดรัมมันหมุนเนี่ยมันจะไม่เกิดการขีดข่วนของดรัมนะคะต่อยาเม็ดที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการกร่อนเพราะว่าเราจะวัดการกร่อนที่เป็นคุณสมบัติจำเพาะของยาเม็ดเท่านั้นนะคะจะต้องไม่มีสิ่งใดเนี่ยเข้าไปรบกวนการทดสอบที่จะทำให้ยาเม็ดมันเกิดการขีดข่วนนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องตรวจสอบว่าดรัมอยู่ในสภาพปกตินะคะแล้วก็ปัดฝุ่นให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้หลักเกณฑ์นะคะหลักเกณฑ์ที่เราจะต้องจำได้เนี่ยก็คือเราจะต้องทราบก่อนว่ายาเม็ดที่เราผลิตขึ้นน่ะ หรือยาเม็ดที่เราต้องการทดสอบนะคะมีน้ำหนักต่อเม็ดเท่าไหร่ จะมีเกณฑ์ตัวเลขง่ายๆจำตัวเลขง่ายๆก็คือหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ ถ้าเกิดว่ายาเม็ดที่เราต้องการทดสอบเนี่ยน้ำหนักน้อยกว่าหรือเท่ากับหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัม ให้เราหยิบยาเม็ดมา กี่เม็ดก็ได้แต่ว่าทอเท่าแล้วอะ ของจำนวนยาเม็ดที่หยิบมานะคะจะต้องได้น้ำหนักใกล้เคียง หกจุดห้า กรัมมากที่สุดนะคะนั่นคือเกณฑ์ที่หนึ่ง เกณฑ์ที่สองก็คือถ้าเกิดว่ายาเม็ดมีน้ำหนักมากกว่าหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ อย่างเม็ดเนี้ยหนักกว่าหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัมให้เราเอามาสิบเม็ดนะคะ ง่ายๆนะคะ ถ้าน้ำหนักยาเม็ดน้อยกว่าหรือเท่ากับหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัมให้เอามากี่เม็ดก็ได้แต่น้ำหนักรวมจะต้องใกล้เคียง หกจุดห้า กรัมที่สุด แต่ถ้าน้ำหนักต่อเม็ด มากกว่าหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัมให้เอามาสิบเม็ดนะคะไม่มากไม่น้อยจากนั้นนะคะ ขั้นแรกนะ ทีนี้อาจารย์จะทดสอบแล้วนะคะ อาจารย์ชั่งมาแล้วนะก็คือตัวนี้น้ำหนักมากกว่าหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัม เจ็ดร้อยมิลลิกรัมนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเอามาสิบเม็ด แล้วก็หยิบมาสิบเม็ดนะคะ ทีนี้เอามาปุ๊บ เราปัดฝุ่นก่อนนะคะ ปัดฝุ่นเสร็จ ปัดฝุ่นเสร็จเนี่ยเอาทั้งหมดนี้เอาทั้งหมดนี้นะคะ เราก็พับกระทงกระดาษเล็กๆก็ได้แล้วก็เอาทั้งสิบเม็ดเนี่ยค่ะไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งนะคะจะเป็นน้ำหนักเริ่มต้น บันทึกไว้ สมมุติว่าได้ เจ็ดร้อยอ่าเจ็ด เจ็ดพันมิลลิกรัมนะคะ เจ็ดพัน มิลลิกรัมแล้วก็บันทึกไว้ว่าเป็นน้ำหนักเริ่มต้นก่อนการทดสอบนะคะที่ เจ็ดพัน มิลลิกรัมปัดฝุ่นให้เสร็จก่อนนะแล้วก็ไปชั่งนะคะชั่งเฉพาะยาเม็ดสิบเม็ดเนี่ยว่าน้ำหนักรวมสิบเม็ดเป็นเท่าไหร่บันทึกไว้เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง หรือน้ำหนักเริ่มต้นนะคะ อันนี้ไปชั่งเสร็จแล้วบันทึกน้ำหนักนะคะอย่าลืมนะ แล้วก็ทีเนี้ยเอายาเม็ดทั้งสิบเม็ดอันนี้นะใส่ดำนะคะ ใส่ดำเสร็จก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จเราก็ประกอบดรัมเข้ากับตัวเครื่องนะคะตัวดรัมเนี่ย สองด้านจะไม่เหมือนกันนะด้านลิดมันจะเรียบส่วนด้านที่เราจะสวมเข้าเครื่องนะคะมันจะมีเป็นเป็นแกนอยู่นะคะเป็นล็อกอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราประกอบเนี่ยเราใส่ให้ให้ลงล็อกของเขานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตนะคะ ทีนี้เครื่องตั้งค่าไว้แล้วที่ ยี่สิบห้ารอบต่อนาทีเป็นเวลาสี่นาทีนะคะตอนนี้เราก็คือต้องรอหนึ่งครบสี่นาที กด start อันนี้นะคะ อันนี้เครื่องนี้มันจะทำได้สอง batch ด้วยกันนะคะเราจะทำ batch ที่หนึ่ง batch ที่สองตำรับที่หนึ่งตำรับที่สองพร้อมกันก็ได้นะคะทีนี้เราจะเห็นว่าลักษณะการหมุนของเครื่อง เครื่องนี้มันจะกระตุ้นให้เกิดการชนกันนะคะหรือว่าการกระแทกกันของยาเม็ดด้วยกันหรือว่าการชนกันของยาเม็ดกับ ตัวแกนข้างในแล้วก็ผนังดรัมนะคะอันนี้ก็คือเป็นการ เป็นการเร่งให้เกิดการกร่อนดูความทนของยาเม็ดนะคะว่ามันทนต่อการกร่อนที่กระตุ้นโดยแรงกระแทกตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เครื่องทำงานเสร็จแล้วนะคะสี่นาทีนะเครื่องก็จะหยุดทำงานเองนะคะเราไม่ต้องไปกดให้มันหยุดนะคะพอมันครบเวลามันก็จะหยุดของมันเอง เสร็จแล้วก็ถอดน็อตออกมา เปิดฝาดำนะคะ เมื่อกี้ก่อนทดสอบเนี่ยเราได้น้ำหนักก่อนทดสอบ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วนะคะ เสร็จแล้วหลังทดสอบเสร็จ เราหยิบยาทั้งหมดนี้ หยิบออกมานะคะ เอาไปปัดฝุ่นนะแล้วก็ชั่งน้ำหนัก หลังการทดสอบก็คือจะได้ ดับเบิลยู สอง ออกมานะคะ ปัดฝุ่นนะ ปัดฝุ่นเสร็จแล้วก็เอาทั้งสิบเม็ดเนี่ยค่ะเหมือนเดิม เตรียมกระทงเล็กๆนะแล้วก็เททั้งสิบเม็ดเนี่ยค่ะชั่งน้ำหนักว่าได้เท่าไหร่ บันทึกเป็น ดับเบิลยู สอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราน่าจะนึกออกแล้วนะคะว่าการคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ friability ทำยังไงก็คือเราเอา ดับเบิลยู หนึ่ง ใช่ไหมคะน้ำหนักทดสอบลบด้วย ดับเบิลยู สอง แล้วก็หารด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เสร็จปุ๊บ ยาเม็ดนะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์การประเมินว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะ พอเราเอายาเม็ดออกมาปุ๊บอะค่ะก่อนการชั่งน้ำหนักอะเราดูก่อนก็ได้ว่ายามันเกิดการแตกหักเกิดการแคลก การบิ่นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามันหักไปแตกไปเนี่ยไม่คงสภาพความเป็นยาเม็ดเหมือนเดิมเนี่ยให้เรา ประเมินไปเลยว่า fail นะคะก็คือไม่ผ่านโดยที่ไม่ต้องไปคำนวณน้ำหนัก ดับเบิลยู สอง ไม่ต้องไปคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์อีกแล้วนะคะเพราะว่ามันมันหักไปเลยมันไม่สามารถทนต่อการกร่อนได้เพราะว่ามันมัน crack ไปนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าแต่ละเม็ดเนี่ยทุกเม็ดนะ มันหน้าตาเหมือนเดิมนะคะเราก็เข้าสมการหาเปอร์เซ็นต์ friability ได้นะคะ โดยที่เปอร์เซ็นต์การผ่านก็คือ ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะทีเนี้ย โดยทั่วไปแล้วอะ friability เราจะทดสอบแค่ครั้งเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทดสอบแล้ว เราแปลผลยากนะคะหรือว่าค่าที่ได้เนี่ยเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้เราทดสอบซ้ำอีกสองครั้งนะคะพอทดสอบซ้ำสองครั้งเสร็จก็เอาค่าเฉลี่ยของสามครั้งนะคะมาหาแล้วก็ดูว่าเกินหนึ่งหรือเปล่า ถ้า ค่าเฉลี่ยทั้งสามครั้งเนี่ยไม่เกินหนึ่งก็คือแปลว่าผ่านนะคะอันนี้คือเกณฑ์การประเมินซึ่งเราน่าจะเรียนมาแล้วในคลาสเลคเชอร์นะคะ พอเสร็จทุกอย่างนะยาเนี้ยเราทดสอบแล้ว เราทิ้งไปเลยนะคะเราจะไม่เอาไปแพ็คหรือว่าเอาไปใช้ต่อนะคะ เวลาเราใช้งานนะทุกอุปกรณ์นะคะ ใช้งานเสร็จก็ต้องรับผิดชอบโดยการทำความสะอาด ปัดซ้ำนะคะ แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เหมือนเดิม ปิดสวิตช์ด้านหลังนะคะ ก็คือจบ เมื่อกี้เราเห็นเครื่อง Friability แบบที่หนึ่งไปนะคะอันนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นรุ่นรุ่นเก่ากว่านะคะแต่ว่าลักษณะการใช้งานเหมือนกันสมมุติว่าเรามาใช้งานใน lab เนี่ย เครื่องนู้นไม่ว่างใช่ไหมอาจารย์ก็แนะนำให้มาใช้เครื่องนี้ได้นะคะเพราะว่ารูปแบบในการทดสอบการใช้งานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดนึงก็คือเครื่องนี้นะเปิดเครื่องสวิตช์ข้างหลังนะคะเสียบปลั๊กเปิดเครื่อง แล้วก็ใช้งานเช่นเดียวกันก็คือเปิดน็อตนะคะ เปิดน็อตไขดำออกมานะ หน้าตาเหมือนกันนะคะ ดำเหมือนกันนะมีสองชิ้น ตรงเครื่องนี้เหมือนเดิมนะคะพวกเราไม่ต้องไปปรับก็คือเขาจะเขียนเขาจะปรับไว้แล้วที่ สี่ เอ็ม ก็คือ สี่ นาทีนะแล้วก็ตัวเลขถัดมาก็คือ ยี่สิบห้า ก็คือ ยี่สิบห้า รอบต่อนาที total คือ หนึ่งร้อย นาทีอ่าหนึ่งร้อย รอบนะคะ เครื่องนี้ทั้งสองเครื่องนะคะง่ายก็คือเราแค่กด start ไม่ต้องไปปรับค่าใดๆนะคะ เราเปิดมาตรงนี้นะ เนี่ยเราเขาก็รันไปเลยนะคะ จนครบเวลา สี่ นาที เครื่องก็จะหยุดเองนะคะแล้วก็ใช้วิธีการเดิมเหมือนเครื่องตะกี้ที่อาจารย์แนะนำไปนะคะ โอเคค่ะ เครื่องนี้ก็จบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ